สวัสดีค่ะ ตอนนี้มิวก็อยู่ที่วัดสระเกศนะคะ เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเราต้องมาสวดมนต์ข้ามปีกันด้วย ซึ่งวันนี้มิวจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกับท่านพระอาจารย์ พระมหานภันต์ สันติภัทโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ คือมิวมิวมีปัญหาจะถามพระอาจารย์นิดนึงอะค่ะ
โอ้มีปัญหากับพระเลยนะ เชิญเลยมิวมีอะไรอยากถามถามได้เลย
คืออยากจะถามว่าการสวดมนต์ข้ามปีนี้ดียังไงอะคะ
การสวดมนต์ข้ามปีนี่ดีอย่างไรเนาะทำไมช่วงนี้รู้สึกในไทยเรานิยมกันแล้ววัยรุ่นอย่างมิวเองก็เข้าวัดมาสวดมนต์ข้ามปีมากขึ้นเนาะในความเห็นพระอาจารย์เนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยสามข้อที่เป็นเหตุผลว่าสวดมนต์ข้ามปีดีและควรมาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันข้อแรกเลยก็คือได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปปาร์ตี้รับปีใหม่เราก็จะไปเฉียดสิ่งที่เขาเรียกอบายมุขทางแห่งความเสื่อมใช่ไหม
ค่ะ
มีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องอีก
อืมค่ะ
เราอยู่ในแวดวงของน้ำเมาเราก็จะกลายเป็นคนชงโดยไม่ต้องเกิดปีชงแล้วเหตุการณ์ที่น่าลำบากใจก็จะตามมาอีกหลายเรื่องเราก็จะตัดพวกนี้ไปเลยเพราะว่าพอเข้ามาในวัดแทนที่จะเจอน้ำเหล้าน้ำเมาเราก็จะเจอน้ำมนต์เป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วพอเข้าวัดมาก็ได้เริ่มต้นสมาทานศีลได้ทำอะไรดีๆอันนี้รับปีใหม่เลยและมันเหมือนกับเป็น
ค่ะ ค่ะ
trigger effect มันจะเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีๆพอได้เริ่มทำดีด้วยการรักษาศีลสวดมนต์ข้ามปีแล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเพราะมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ยังเริ่มทำดีได้นี่ทำไมไม่รักษาความดีต่อไปแล้วความดีก็จะตามมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้เป็นข้อแรกได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ข้อที่สอง
ก็คือระหว่างช่วงรอยต่อระหว่างปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยค่ะ พวกหนูควรจะทำตัวยังไงคะชาวชาวชาวพุทธทุกคนนะ
อ๋อ ก็ทำอย่างที่ว่าเลยว่าพอเข้ามาในบรรยากาศของการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเราก็จะได้สมาทานศีลได้ฟังธรรมได้ฟังสิ่งดีๆแล้วก็ได้ข้อคิดได้พัฒนาสติปัญญาของตัวเองฉะนั้นมันก็จะมาสู่เหตุผลข้อที่สองที่พระอาจารย์เห็นว่าน่าจะมาสวดมนต์ข้ามปีกันก็คือได้แสดงความรักใส่ใจอย่างถูกทาง
อืม
ข้อแรกเมื่อกี้บอกได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่ใช่ไหมข้อที่สองก็คือได้แสดงความรักใส่ใจอย่างถูกทางคือบางทีช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่สวดมนต์ข้ามปีช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราชวนคนรักเราชวนพ่อแม่เราชวนลูกหลานไปในสถานที่ที่มันมีแต่ความบันเทิงไปเขาดาวเดี๋ยวมันจะดาวไปจริงๆแล้วไม่ได้ดาวแต่เขาตัวเองก็จะดาวไปด้วยเพราะว่าก็จะมีสิ่งไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายในขณะที่ถ้ามาที่วัดเนี่ยเราแสดงความรักของเราที่มีต่อพ่อต่อแม่ต่อคนรักต่อลูกหลานชวนเขามาในทางที่ดีปลูกฝังเรื่องดีๆชวนมาทำบุญร่วมกันอันนี้ถือว่าเป็นการแสดงความรักอย่างใส่ใจแล้วก็ถูกทางนอกจากถูกทางแล้วยังถูกทำด้วยและเมื่อถูกทำแล้วต่อไปเราก็จะทำอะไรได้ถูกก็เป็นสิริมงคลเริ่มต้นชีวิตใหม่ปีใหม่
ค่ะ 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 โอเค ค่ะ
อืม
อืมค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนมาสวดมนต์ข้ามปีแบบเนี้ยค่ะแล้วจะมีผลดียังไงอะคะ
ผลดี
ผลดีของการสวดมนต์ข้ามปีอะค่ะ
ของการสวดมนต์ข้ามปีก็น่าจะต่อมาที่เหตุผลที่สามเลยนะที่พระอาจารย์อยากจะบอกนอกจากได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่ได้แสดงความรักอย่างใส่ใจอย่างถูกทางข้อที่สามเนี่ยก็คือได้ร่วมกันสร้างสัมมาทิฏฐิและทำสติให้สตรอง
ค่ะ
<laughs> พอเราชวนกันมาเยอะๆมาชวนกันทำในสิ่งที่ดีๆเนี่ยพอสวดมนต์ข้ามปีเลยอันแรกเลยได้เข้าไปที่วัดใช่ไหมก็เป็น
ค่ะ
ภาษาพระก็ได้เป็นปฏิรูปประเทศเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสมควรที่จะทำให้เกิดการทำสิ่งที่เหมาะสมซึ่งพอคนมาเยอะๆมีค่านิยมที่ดีอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการสร้างสัมมาทิฏฐิร่วมกันและก็ได้ทำให้พระท่านได้ทำหน้าที่แสดงธรรม ได้เราก็จะได้ฟังอะไรดีๆในช่วงปีใหม่และสุดท้ายเราได้นั่งสมาธิได้สวดมนต์ก็เป็นการทำสติให้สตรองทำให้สติความรู้ตัวของเราเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นและคราวนี้เราก็จะสามารถสตรองกับชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาพรากสติไปจากเราฉะนั้นนี่คือเหตุผลดีๆสามข้อที่คิดว่ามิวควรจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีในวันปีใหม่ ที่วัดสะเกศภูเขาทองนี้ก็ได้หรือที่วัดใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเหตุผลสามข้อนั้นคือได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่
ค่ะ
ได้แสดงความรักใส่ใจอย่างถูกทางและได้ร่วมสร้างสัมมาทิฏฐิและทำสติให้สตรอง
อ๋อตอนนี้ปัญหาในใจก็คลายไปแล้วนะคะก็อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยสรุปนิดนึงค่ะแล้วก็ช่วยให้พรกับประชาชนทุกคนด้วยค่ะ
ได้ ในส่วนของเหตุผลที่อยากชวนญาติโยมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้บ้านหรือที่วัดสะเกศภูเขาทองแห่งนี้ก็คือในวันนั้นเนี่ยเราจะได้มาร่วมกันหนึ่ง ได้ละชั่วทำดีช่วงปีใหม่สองได้แสดงความรักความใส่ใจอย่างถูกทางชวนคนที่รักเข้ามาร่วมทำบุญและสุดท้ายข้อที่สามได้ร่วมสร้างสัมมาทิฏฐิและทำสติให้สตรองถ้าโยมสามารถมาสวดมนต์ข้ามปีทำดีในช่วง เปลี่ยนปีอย่างนี้ชีวิตโยมก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีๆยิ่งขึ้นไปทั้งนี้หากท่านได้ทำกิจกรรมดีๆสวดมนต์ข้ามปีแล้วสามารถอัพภาพแชร์ภาพนั้นบน Facebook ของวัดสะเกศราชวรมหาวิหารแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้กับพิธีกรดีๆอย่างน้องมิวได้ที่จะทำ channel dot com สื่ออาสานำทำดีขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านในช่วงส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่และพบกันได้ ในงานสวดมนต์ข้ามปีทุกที่ในวัดใกล้บ้านท่านเจริญพร
นมัสการค่ะพระอาจารย์
อนุโมทนาเจริญพร
ต่อไปนี้เป็นเวลา